ค่ะโอ้โหขอบคุณมากๆสำหรับรางวัลครอบครัวแห่งปีนะคะคือเรารู้สึกว่าครอบครัวเราก็เป็นแบบครอบครัวเล็กๆธรรมดาธรรมดาเลยแต่ว่าได้รับเกียรติจาก Nine Entertain มากๆสำหรับรางวัลนี้นะคะก็เราสองคนดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆค่ะ
แม่ล่ะคะเป็นไงคะออกงานแรกกับลูกสาว
ตื่นเต้นค่ะ
เขินไหมแม่เขินไหม
เขินสิคะ
แม่เบลไม่เคยออกงานไหนเลยค่ะแต่ว่าด้วย
แต่ดีใจค่ะ นี่เลย
สัมภาษณ์ครั้งแรกด้วย
สัมภาษณ์ครั้งแรกคุณแม่ไม่เคยแบบไม่เคยออกงานไม่เคยแบบอะไรเลยค่ะแต่ว่าก็มาเพื่อรางวัลนี้จริงๆค่ะเพราะว่า
แม่ภูมิใจกับรางวัลนี้ไหมคะ
ภูมิใจค่ะ เพราะว่าสถาบันครอบครัวเนาะมันสำคัญ
อืม
อยากให้เบลพูดถึงครอบครัวของเราว่าวิธีการเลี้ยงดูดูแลกันมายังไงบ้างสามคน
ก็เป็นครอบครัวที่อบอุ่นแน่นแฟ้นมากเพราะว่าคือด้วยความที่แบบอยู่กัน3คนเบลเป็นลูกคนเดียวอย่างเงี้ยคือพ่อแม่แทบจะเป็นทุกอย่างของเบลไปทั้งเพื่อนเป็นทั้งพี่เป็นที่ปรึกษาเป็นแบบเป็นทุกอย่างของเบลอะค่ะแล้วเราเป็นครอบครัวที่ใช้เวลาด้วยกันแบบเยอะมากๆมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เรื่อง daddy อีกเนาะแบบถึงแม้ว่า daddy จะจากไปแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ามันยิ่งทำให้เราแบบมาตอกย้ำในใจว่าเราอะควรจะใช้เวลาในขณะที่เรายังมีลมหายใจอยู่กับคนที่เรารักให้ดีที่สุดค่ะเพราะว่าแบบเวลามันเป็นสิ่งสำคัญและสิ่งมีค่าจริง
อยากให้แม่พูดถึงลูกสาวคนเก่งคนนี้หน่อยค่ะเป็นยังไงบ้าง ความภาคภูมิใจ
ก็ภูมิใจค่ะเขา อดทน
อดทน
แล้วก็มีระเบียบวินัยนะคะเพราะว่าจะสอนเขาตั้งแต่เด็กๆนะคะว่าคือมีระเบียบเนาะวินัยแต่ก็ไม่กดดันนะคะเวลาทำงานค่ะคนอื่นมันจะได้แบบ
เวลาทำงานกับคนอื่น
จะได้ราบรื่นนะคะคนอื่นเขาแบบไม่เขาเรียกอะไร เขาเลยนะลูก
เราจะได้ไม่เป็นภาระให้กับคนอื่นอะไรอย่างนี้ค่ะ
ภาระของคนอื่นค่ะ
นี่คือไม่ใช่อะไรคือคุณแม่ซึ้ง <laughs> คุณแม่แบบจะร้องไห้เบลก็คือแบบสะกดตัวเองคือแทบไม่มองหน้ากันเพราะถ้ามองหน้ากันแล้วถ้าใครเริ่มคนหนึ่งนะคือแบบจะไปเลย
ใครใครใครขี้แยมากกว่ากันคะระหว่างสองคนนี้
พอกันไหม
เท่ากัน
โอ้โห
เท่ากันเผาเต่าเท่ากันเลย <laughs> ค่ะ
อย่างคำสอนของแม่ไงที่แม่เขาฝากป๋าเขาฝากกับเบลมีอะไรบ้างคำสอน
โอ้โหมันทุกสิ่งทุกอย่างมันแบบเหมือนถูกดูดซึมอยู่ทุกๆวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันมีทั้งเรื่องแบบการใช้ชีวิตหรือการทำงานการอยู่ร่วมกันกับคนอื่นรวมทั้งที่สิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของแบบการให้แล้วก็ความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ต่อคนอื่นที่เรารู้สึกว่าอันเนี้ยแบบได้คุณแม่มาแบบเต็มๆมากๆการที่เราจะต้องนึกถึงคนอื่นอยู่เสมอด้วยอย่างเงี้ยไม่ได้นึกถึงแบบจากตัวเราเองอย่างเงี้ยค่ะ
อย่างพอวันนี้ได้รางวัลเราได้บอกคุณป๋ายังไงบ้าง
โอ้ <laughs> ก็เดี๋ยวกลับไปบอกค่ะแล้วความจริงก็แบบเหมือนนึกในใจว่าแบบแบบนี้แบบเราได้รางวัลนี้นะอะไรประมาณเนี้ย
ถ้าป๋ายังอยู่ก็เชื่อว่าเขาก็ดีใจ
ใช่ค่ะดีใจแน่นอนอยู่แล้วน่าจะแบบได้ขึ้นไปพูดสปีชด้วย
แสดงว่าเบลก็คิดสีหน้าออกว่าถ้าป๋าต้องขึ้นไปร่วมกับสามคนเขาจะยังไง
<laughs> ใช่ค่ะเดี๋ยวตัดต่อภาพ
เออ <laughs>
<laughs> ค่ะ
อย่างลูกสาวคนเก่งคนนี้ประสบความสำเร็จทุกอย่างในความเป็นแม่จริงๆมันมีอะไรที่ห่วงเบลล่า
ก็สุขภาพค่ะ วัน
แล้วเขาดื้อไหมคะเขาพักผ่อนตามที่เราแบบว่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ดื้อ
<laughs>
ไม่ดื้อ เลี้ยงง่าย ตั้งแต่เล็กจนโต
ลูกสาว ลูกสาวคนนี้เปย์เก่งด้วยใช่ไหมคะแม่
เก่งค่ะ
แม่มายืนอยู่ตรงนี้แล้วต้องถามแล้วค่ะโอ้โหที่ผ่านมาลูกสาวเป็นหนักมากเออจะยังไงคะแม่
เปแต่ละทีนี่อึ้งตลอดเลยแม่
ค่ะไม่ก่อนเดี๋ยวก็เป็นของเขา
เออ อ๋อเดี๋ยวก็เป็นของเขา
อันยายที่หนุ่มยาย
อันนี้
ค่ะใช่ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วก็คือเขาเปย์เราแต่เดี๋ยวเราก็
ไม่ที่จริงแม่ไม่เคยอยากได้อะไรค่ะแต่ทีนี้แบบเหมือนเขาทำงานหนักเนาะแล้วเขาก็แบบอยากแบบให้กำลังใจแม่ค่ะก็ไม่รู้จะให้อะไร
อ่ะอย่างคุณเบลก่อนไอ้อย่างนี้
ค่ะ
ไม่ใช่อะไรหรอกคืออย่างที่บอกแม่เบลแบบไม่เคยอยากได้อะไรเลยอย่างเงี้ยจนเบลแบบโหทำงานหนักแทบตายหาเงินมาขนาดนี้แบบแม่เอาไปใช้เฮ้อะแม่ก็ยังไม่ใช้อะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยเป็นจุดเริ่มต้นที่แบบเราก็คิดว่าเราจะให้อะไรแม่ในเทศกาลสำคัญอะไรต่างๆแบบเนี้ยค่ะเพราะว่าก็มันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเราจะได้จำได้เนาะในแต่ละปีว่าแบบมัน
อันนี้ได้อะไร
มีอะไรเกิดขึ้น
สร้อยเพชรใส่ดีไหมคะคุณแม่
สร้อยเพชร
วันนั้นแอบเห็นวันทำบุญ
ค่ะ
ค่ะสร้อยเพชรสวยดีกับแม่
ค่ะค่ะ
แต่ว่าอันเนี้ยก็กะจะขอยืมเหมือนกัน
เบล
เราคิดมาแล้วเหรอว่าใส่คู่ได้ใส่ด้วยกันได้
แบบอุ๊ยอันนี้ดูวัยรุ่น
เออ
จริงๆแม่ด้วยความที่เบลประสบความสำเร็จมาทุกอย่างแล้วเรายังอยากให้เขาประสบความสำเร็จอะไรในชีวิตเขาอีก
ใช่
ยังเหลือเรื่องไหน ที่อยากเห็น
อ๋อ
รอยยิ้มของทุกคนดูไม่
ความรักแหละแม่บอก
ปกติเลย
เอาเหรอ
ครอบครัวอยากเห็นลูกสาวมีครอบครัวอะไรอย่างนี้ไหมคะ
แม่อย่าขำค่ะ
เสียงพี่พลอยขำ
จริงๆถามแม่ถ้าเบลไม่อยู่ตรงนี้แม่ยังอยาก
อันนี้เป็นคำถามกว้างๆแม่
ก็อยากค่ะ
เออ
แค่นั้นเลย
ยัง
ก็ยาก
งั้นแอบถามแม่ว่าแบบว่าถ้าแบบหนุ่มคนไหนที่จะมาพิชิตใจเบลเขาต้องเป็นคนแบบไหนคะแม่
ก็อยาก
แม่มีสเปคไหม
มีสเปคไหมสเปค
ลูกเขยเรา
ก็ต้องรักครอบครัว
ค่ะ
ค่ะแล้วก็ใส่ใจ แล้วก็ไม่เจ้าชู้
เออ
แล้วอย่างที่ไปร่วมโต๊ะมาเขาใส่ใจไหมครับ
ต้องรักเบล
คนที่ไม่ได้ ยังไงคะแม่
แค่เนี้ยแม่ก็เก่งจะแย่อยู่แล้วอะ
ยังไงคะแม่เขาใส่ใจดีไหมเขาใส่ใจดีไหม
อ่ะแม่เป็นยังไงบ้างพอกับการที่แบบว่าได้เจอ
ดีค่ะ
เออ
เป็นคนดีจิตใจดี
นี่คือทุกคนลวงแม่ดิฉันมาถามหรือเปล่าคะ
อ่ะวันครอบครัวเราต้อง
ฮะ
วันครอบครัว
เอาทุกอย่างจะได้มาเป็นครอบครัวเดียวกัน
เออ
แม่รู้สึกยังไงกับสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับเรื่องราวดีๆของลูกในตอนนี้
ชงหนักมาก
ก็จับตาด้วยลุ้นด้วย
แม่ค่ะ
ก็ขอบคุณนะคะทุกคนที่เป็นกำลังใจให้เบลด้วย
เออ
ไฟเขียวไหมคะแม่คนนี้
ทุกคนรัก
อุ๊ย
เขียวเขียว
เขียว ทางโล่งทางโล่งเลยใช่ไหมคะยิ่งกว่าทางด่วน
แม่เบลไม่ทันอย่ามากระซิบตรงนี้ไม่ได้
แม่ไม่เท่าไหร่ดูอาการเบลดูอาการเบล
แม่บอกว่าขึ้นทางด่วนฟรี
อ่ะไม่ยังไงไม่ยังไงแม่ตื่นเช้ามาเห็นลูกเราเปลี่ยนไปเยอะไหมครับแม่
เออ
มาถึงตื่นเช้าลงมาสดใสขึ้นหรือว่ายังไงไหมแม่
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ด้วยกันแล้วพร้อมหน้าอะไรอย่างเงี้ย
โอ้
อ่ะเบลตอบเลย
ย
หรือเจอที่วัดแล้ว
เจอที่วัดแล้วไงคะ
แม่
งานบุญต้องเจอค่ะ
เพราะว่าฮ่องกงก็ไปทำบุญเหมือนกัน
บุญ
ใช่ใช่
คือตอนแรกคนก็ลุ้นว่าอยากเห็นรูปคู่ไงแต่ว่าสุดท้ายคนปล่อยรูปคือผู้จัดการ
เออคุณพลอยก็ปล่อยรูปคู่
ค่ะ
จะมีไหมคะ
โต๊ะมันหมุนเร็วเกินไปอะครับ โต๊ะมันหมุนเร็วเกินไป
ทำไมไม่ทำไมโต๊ะไม่หมุนทางนี้ทำไมโต๊ะไม่หมุนทางนี้
ทำไมโต๊ะมันสิ้นสุดตรงนั้นล่ะ
เพราะว่าเราแบบเป็นคนเริ่มถ่ายไง
อ่า
แบบถนัดแบบหมุนขวา
ความหมายคือเราจะจบที่เขา
อุ้ย
ในคลิป
ครับครับ
อ๋อไม่ค่ะก็เป็นแบบเหมือนเราเห็นคอนเทนต์มานี้มาก่อนแล้วแบบเห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยแบบมาถ่ายเล่นกันอะไรอย่างเงี้ยเป็น moment
เขาเขินไหมลูกเขาเขินมากเลยอะ
เขินค่ะ
ไม่แล้วคือ
พี่ก็เขินค่ะ
ไม่พอเขาเขินแล้วเราก็ยังไปแซวเขามันก็คลิปมันมีเสียงไง
ก็ทุกคนในโต๊ะก็หัวเราะกัน
เขาดูเขาเข้ากับเพื่อนๆเราได้ไหมแบบตอนที่แบบเป็นอยู่ด้วยกัน
ค่ะ ก็ได้ค่ะได้ใช่
เพื่อนๆโอเคไฟเขียวเหมือนกัน
ก็ทุกคนก็แบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรก็ให้กำลังใจแหละประมาณนั้น
มีที่
เบลเองเหรอว่ายังไงให้กำลังใจเขาไฟเขียวแล้วตัวเราเองนะคะ
ก็
คะแนนขึ้นไหมคะ
เออแม่
จริงเหรอให้แม่ตอบ
อยากเห็น
แม่เหรอแม่เหรอ
ไม่ค่ะก็เป็นเขาเรียกว่าแบบมันเป็นช่วงที่กำลังเรียนรู้กันอะไรอย่างเงี้ยแหละ
ใช้เวลา
ค่ะ
ต้องใช้เวลา
ใช้เวลา
เวลานานแค่ไหนดีคะแม่
แม่เชื่อคำว่าพรหมลิขิตไหมครับ
เชื่อแหละเนาะความรู้ข่าว
เชื่อเลยค่ะ
เออเชื่อแล้วค่ะ
ก็เบลบอกอยากให้แม่ตอบ
พอแล้วพอแล้ว
เบลพี่ถามอีกเรื่องหนึ่งเรื่อง speech ที่เราพูดบนเวที
อ๋อค่ะ
หลายคนซึ้งกับความพยายามของเรากับสิ่งที่กว่าจะเป็นเบลล่าวันนี้มันค่อนข้างที่จะมีน้ำตาแล้วก็มีความแบบอะไรอย่างเงี้ย
ขอบคุณค่ะก็ความจริงแล้วแบบตั้งใจแหละค่ะตั้งใจมากๆเลยที่จะเหมือนอยากจะถ่ายทอดเหมือนชีวิตของเราแบบแทน เบลเชื่อว่ามันน่าจะแบบทัชใจทุกคนเพราะว่าทุกคนก็อาจจะแบบเคยผ่านความพยายามความท้อการแบบโดนอุปสรรคอะไรต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็อยากจะให้กำลังใจด้วยว่าแบบการที่ก้าวขึ้นไปแล้วก็ได้รับรางวัลนี้มันไม่ได้มาแบบง่าย ๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วรวมถึงแบบรางวัลทางด้านเพลงคือแบบพี่เบิร์ดเราก็คือแบบ
มัน
เราเด็กมากๆเลยอ่ะ ฉะนั้นเราก็คือเหมือนอยากจะ เขาเรียกว่าแบบเหมือนมอบอะไรกลับคืนไปให้กับแบบ ในฐานะที่ได้รางวัลนี้ค่ะ
แล้วจาก speech เบลอะเขาเอาไปทั้งศึกษาการพูด speech วิเคราะห์
วิเคราะห์
ค่ะ
recap กันเต็มไปหมดเลยเออ
เป็นวิทยานิพนธ์เลยหนึ่ง
ความจริงก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะแบบเป็นอะไรขนาดนั้นค่ะเพียงแต่ว่าพยายามอยากจะเรียบเรียงออกมา
เออ
จากชีวิตของเราลำดับแบบตั้งแต่โอ้โหที่ตื่นเต้นที่สุดคือการพูดละครทุกเรื่องให้แบบ
เออ เป๊ะ
ใช่เพราะว่าเรารู้สึกว่าละครทุกเรื่องที่เราผ่านมาคือมันมีคุณค่าทุกๆเรื่องแล้วก็ทำให้เราแบบเติบโตขึ้นมาจริงๆอะค่ะ
ไม่อย่างนั้นถ้าวันนี้
เราใช้เวลาเรียบเรียงนานไหมคะกว่าจะได้แบบเขาเรียกว่ามันครบจบมากในช่วงเวลาตรงนี้
ก็สักพักหนึ่งอยู่เหมือนกันนะคะเพราะว่ามันเป็นแบบโหรางวัลมันยิ่งใหญ่มากเลยแล้วโอ้โหเราเป็นแค่แบบตัวเล็กๆคนนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบลคิดว่าถ้าวันนี้มันไม่ประสบความสำเร็จกับเบลล่าเบลยังทำงานในวงการบันเทิงไหม
อืมันก็น่าจะแล้วแต่ความเขาเรียกว่าอะไรแบบความสบายใจความชอบของเราความรักของเราคือถ้าเรายังรักที่จะทำตรงนี้อยู่มีความสุขที่จะทำอยู่แบบว่าแบบก็คงยังอยู่
ระหว่างทางแม่รู้สึกไงกับลูกที่ต้องเจอฝ่าฟันมาอย่างเงี้ยเราให้กำลังใจ
ได้ฟัง speech
ก็ค่ะก็คือคอยให้กำลังใจเขาตลอดนะคะ
ฟัง
ก็ทุกวันเนาะ แค่กอดหอมแก้ม เหมือนเติมพลังแบบนี้นะคะ
อืม
กำลังใจจะแบบ เหมือนบางทีแบบมันเหนื่อยเนาะเหนื่อยทั้งกายเหนื่อยทั้งแบบหลายอย่างค่ะเราก็แบบแค่แบบกอดเขาอะค่ะ
อืม
ก็แค่นี้แหละ
เขามีบ่น
เบลรู้สึกว่าแบบเหมือนกลับบ้านแล้วเบลจะหายเหนื่อยมากๆคืออะไรที่แบบเราเจอมาข้างนอกแต่พอกลับถึงบ้านเรารู้สึกแบบเออสบายใจทิ้งทุกอย่างไว้นอกบ้านได้แล้วก็เออสบายใจที่จะแบบอยู่กับ
มอง
คุณแม่อะไรอย่างเงี้ย
ระหว่างทางพี่เบลมีบ่นให้คุณแม่ฟังไหม กว่าจะสำเร็จ
ไม่ อ๋อก็ไม่ค่อยบ่นนะคะส่วนมากแบบจะแค่แบบเล่าๆว่าเออวันนี้ทำงานยังไงอะไรค่ะจะไม่บ่นเลย
เราจะไม่เหมือนแบบจะไม่ได้พูดกันเยอะแต่จะรู้กันอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีแบบสมมติถ้าเจอเรื่องดราม่าหรือเรื่องเศร้าอะไรอย่างเงี้ยคือคุณแม่เขาก็จะรู้แล้วเขาก็จะมีแบบวิธีการของเขาคอยให้กำลังใจของเขามีคำพูดที่ทำให้เรารู้สึกแบบยืนขึ้นมาได้อย่างสง่างามแล้วก็ทิ้งทุกเรื่องที่แบบรู้สึกแย่ออกไป
อ่ะสุดท้ายคุณเบลฝากงานบุญอย่างเราเนี่ยค่ะ
งานบุญค่ะ
งานบุญค่ะที่จะเกิดขึ้นนี้
อ๋อค่ะค่ะก็เดี๋ยวเราสองคนด้วย <laughs> ชวนทำบุญค่ะทุกคนก็กำลังจะไปปิดทองพระนางพญาองค์ใหญ่นะคะที่จังหวัดพิษณุโลกนะคะวัดราชบูรณะยังไงก็ร่วมบุญกันได้นะคะลงแล้วที่เพจ พลอยกับเบลนะคะแล้วก็ที่ IG เบลด้วยก็ไปดูรายละเอียดกันได้ค่ะอันนั้นวันที่22นะคะส่วนวันที่23ก็มีอีกหนึ่งงานบุญค่ะที่ยังไม่ได้โพสต์ค่ะก็คือเป็น ผ้าป่าเหมือนกันค่ะแต่ว่าอันนี้คือ
อา
หาเขาเรียกอุปกรณ์ทางการแพทย์ค่ะให้กับโรงพยาบาลลำพูนค่ะก็อันนั้นก็ร่วมบุญด้วยกันมาได้เดี๋ยวจะลงรายละเอียดตามอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สาธุ
<laughs> ช่วงนี้